กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมธนะครับคอนเทนต์นี้ถือว่าเป็นการจัดคอนเทนต์ที่ น่าจะเป็นบทส่งท้ายของตัว FIFA Mobile แล้วนะครับการจัดลำดับนักเตะที่ผมชื่นชอบที่สุดตลอดกาลในเกม FIFA Mobile ลาก่อนเหล่าตำนานที่เคยร่วมศึกร่วมรบด้วยกันนะครับวันนี้เราจะจัดทุกตำแหน่ง ที่ผมเคยเล่นและเคยสัมผัสมาตลอดการเล่นเกม FIFA Mobile ก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงไปเล่น EA Sports FC ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชื่นชอบตัวเดียวกับผมหรือเปล่าใครที่ชื่นชอบตัวเดียวกับผมอย่าลืมครับพิมพ์คอมเมนต์มาหรือว่าเฮ้ยพี่ คิดเหมือนผมเลยเฮ้ยพี่ตัวนี้พี่เคยเล่นไหมลองดูนะครับการจัดอันดับนี้เป็นการจัดอันดับจากการเล่นส่วนใหญ่แล้วจะเป็น head to head แล้วก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงลองพิมพ์มาคุยกันนะครับ เรามาเริ่มต้นที่กองหน้าที่ผมชื่นชอบมากที่สุด3ตัวผู้เล่นตลอดกาลที่เล่นมาในเกม FIFA Mobile นะครับ ตัวแรกครับ แป๊บนึงนะ คือตัวนี้ ไม่รู้ใครทันหรือเปล่าบางคนก็อาจจะไม่ทันนะครับ แต่บอกเลยว่าช่วงนั้นโหดมาก ยูเซบิโอ ในยุคที่ตัดปั่น เถื่อนๆยูเซบิโอนี่แหละของจริง นะครับ ยูเซบิโอครับท่านผู้ชมตัวนี้ นี่คือหนึ่งตัวที่ผมรักเขามากในช่วงที่เริ่มเล่นเกมนี้ใหม่ๆแล้วก็ เล่นด้วยความที่ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ยังเล่นไม่เป็นเลยเพิ่งหัดเริ่มเล่นแล้วก็เพิ่งจะเริ่มเติมเงิน เกมนี้นะครับเพิ่งจะเริ่มเติมเงินเท่ากับว่า เขาเนี่ยเป็นตัวแบก นะเป็นตัวแบกของผมมาตลอดในการเล่นช่วงแรกๆนะครับอีกตัวหนึ่งครับเป็นช่วง หลายเดือนก่อนหน้านี้ที่ผมรู้สึกว่ามันเข้ามือมากเวลาผมเล่น head to head ก็คือโยฮันคราฟตัวนี้ครับ โยฮันคราฟครับ ผมมีความรู้สึกว่าเขาเกิดมาเพื่อผมเลย โยฮันคราฟ112ด้วยการเลี้ยงที่พลิ้วมากนะครับเป็นกองหน้าที่พลิ้วที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยแล้วก็จ่ายบอลยอดเยี่ยมนะครับ ทำทางให้เพื่อนดีนี่คืออีกตัวหนึ่งที่ผมรักเขามากตัวสุดท้ายครับก็น่าจะเป็นตัวที่ผมเพิ่งจะได้ซื้อมาเล่นได้ไม่นานนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ามือที่สุด มันเข้ามือ หลายคนว่าเอ้ยพี่เอาแล้ว R9 อะ R9 ผมเล่นทุกตัวเลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเขาไม่ใช่อาวุธที่ ผมถนัดมือเลยนะครับเฟอร์นันโด ตอเรสครับตัว117นะครับตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ R9 ผมเล่นทุกตัวจริงๆมีตัวล่าสุดที่เป็นตัว117นี่แหละที่ยังไม่ได้จับแล้วก็ไม่คิดจะจับด้วย <laughs> ผมรู้สึกว่าเขาเก่งใน Manager ก็จริงแต่สำหรับ Head to Head ผมเฉยๆนะหลายๆคนก็น่าจะเป็นนะผมว่าสไตล์การเล่นของแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกันและถ้าผมทำขนาดนี้แล้วก็ CAM ตัวผู้เล่นกูจะเหลือขนาดไหนเนี่ยเอา อันนึงนะท่านผู้ชมจัดก่อน CAM โอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปเทียบข้างล่าง นะครับ มาไปดูที่ CAM กันต่อ Striker หรือกองหน้าผมให้แค่3ตัวนี้ตลอดการเล่นของผมนะครับที่เล่น FIFA Mobile มานะเล่น FIFA Mobile มาไปดูที่ CAM หลายคนก็อาจจะช็อกอีกเหมือนกันว่าผมเลือก CAM อะไรมาครับเนี่ย CAM ที่ผมเลือกมานะครับแน่นอนเลยว่ามันอาจจะมีแค่2ตัวแล้วตัวแรกที่ผมเล่นแล้ว เขาคือ1คน แล้วก็เป็นคนแรกนะครับที่ผมดักซื้อ ประมาณ5วัน 5 วันในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ ต้องไปอ้อนวอนขอร้องคนในกลุ่มว่าพี่ครับช่วยผมปล่อยหน่อยปล่อยให้ผมหน่อยนะตอนที่เล่นแรกๆนะครับ นั่นก็คือโซคราเตสตัวนี้ครับณตอนนั้นเนี่ยผมบอกตรงๆนะ มันเก่งมากนะ มันเก่งมากแล้วก็มันแบกทีมมากมันคือกุลลิตแห่งวงการ CAM อะ ตอนนั้นนะครับ ขออนุญาตนะอาจจะวาง position ไม่ค่อยดีนะเหลื่อมๆกันหน่อยนะครับ อ่ะโซคราเตสตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับชื่นชอบมากๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ CAM ที่ผมเล่น เป็นตัวผมคิดว่าเป็นตัวสุดท้ายที่ผมรู้สึกว่า CAM ดูมีความน่าเล่นนะครับดูมีความน่าเล่นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมว่า CAM ตัวไหนก็แทนกันได้หมด นะตัวไหนก็แทนกันได้หมด หลังจาก2ตัวนี้คือตัวไหนก็แทนกันได้หมดแล้วมันไม่ต่างกันมากนะครับซีนาดีนซีดานตัว98ครับ ตัวนี้คือตัวที่ผมรู้สึกว่าความแตกต่างของตัวผู้เล่น ที่เป็นระดับไอคอนมันเห็นชัดว่าเฮ้ยนี่แหละไอคอนนี่แหละซีดานแต่หลังจากนั้นอะ plain เดิมๆมาโดยตลอดเลยครับมาโดยตลอดเลยไม่รู้ว่าท่านผู้ชมคิดเหมือนกันหรือเปล่าจ่ายบอลดีคล่องตัวแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้เหนื่อยง่ายอะไรขนาดที่แบบแป๊บๆเหนื่อยเหมือนขนาดนี้แล้วอะ CAM ช่วงนี้นี่แบบเหนื่อยง่ายกันมากนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราเล่นกันมันจนมันชินแล้วหรือเปล่า ก็เลย ไม่ได้แบบ เรียกว่า คิดมันเยอะมาดู RM นะครับ RM รวมกับ RW ผมมี 3 ตัวเริ่มต้นที่ตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยในชีวิต มารู้จักเขาใน เกม FIFA Mobile เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ใช้เขาอยู่นานมากๆกว่าจะเปลี่ยนเพราะว่าเป็นตัวที่เข้ามืออีกหนึ่งตัวพลิ้ว เลี้ยงตัดเข้าในแม้ว่าเท้าซ้ายจะ4แต่ว่าก็ยิงดีและเปิดบอลโคตรดีวิ่งโคตรเร็วกาลิชาตัวร้อยสมัยนั้นนี่คือตัวจี๊ดแห่งวงการปีก นะฮะตัวจี๊ดแห่งวงการปีกเลย นะครับ ขออนุญาตเหลื่อมๆหน่อยนะ เหลื่อมๆสักนิดนึง กาลินชานะครับ ตัวต่อมาที่ผมคิดว่าอยู่ในตำแหน่งปีกแล้วดีและโดดเด่นนะครับเป็นตัวที่เอามาแทนกาลินชานี่แหละกว่าเขาจะมาได้นะครับกว่าจะเปลี่ยนกาลินชาได้ ก็ถึงยุคที่ตัวนี้มาเท่านั้นแล้วก็เป็นตัวที่ เป็นตำนานแมนยูด้วยแล้ววิ่งเร็วกว่าการินชาอีกก็คือจอร์จเบสตัวนี้ครับ จอร์จเบสตัวนี้ จอร์จเบสตัวนี้ เปิดบอลก็ดีวิ่งก็เร็วนะครับ ตัวต่อมาเป็นตัวสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันอยู่ในตำแหน่งปีกดีที่สุดแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นผมคนแรกๆที่เอามาเล่น ใน FIFA Mobile เมืองไทยที่เป็นสตรีมเมอร์นะครับ เพราะตอนนั้นมันยัง 3 ดาวอยู่ ผมเลือกเขามาเล่นตอน 3 ดาว แล้วเขาก็ปรับเป็น 4 ดาว จนคนเอามาเล่นกันเยอะ แล้วผมก็เลยเลิกเล่นไปก็คือเดวิดเบคแฮมตัวนี้ เก่งทั้งใน Head to Head และใน Manager คือแบบ คุณเกิดมาเพื่อเปิดบอลจริงๆอะเบคแฮมในเกมคุณยังแบบสุดๆ ขนาดนี้เลยครับ เดวิดเบคแฮมครับตัวนี้ครับ นี่คือ 3 ตัวที่ผมคิดว่า RM RW เป็นตัวในดวงใจของผมนะครับ เป็นตัวในดวงใจของผม มาดูตำแหน่งต่อไป LW กับ LM ครับ ตัวแรกเลยก็คือตัวที่ จริงๆแล้วผมไม่ได้เล่น LW ผมไม่ได้เอามาเล่น LW หรือ LM เลย แต่ผมโยกเขามาเล่น RM ในช่วงเริ่มเกมกับแผน 4-1-2-1-2Y จำได้แม่นเลยครับ ผมสลับตัวนี้มาเล่นฝั่งขวาแล้วเป็นตัวแบกของทีมเนตเวดครับ ตัวนี้ แต่ผมวางตามตำแหน่งนะ วางตามตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ครับเนตเวดตัวนี้ครับ ผมรู้สึกว่าแบบณตอนนั้นน่ะเชื่อมันจะมีใครเก่งไปกว่าเน็ตเวดอีกวะ แล้วผมก็รอเขามาโดยตลอดจนกระทั่งมีตัวที่เป็น LW มานะครับ ซึ่งไม่ค่อย work สำหรับผม ไม่ค่อย work แล้วสำหรับผมนะตอนนี้ นะเท้า5/5พริ้วส่งบอลดีไปกับบอลได้ดี เปิดบอลดี ยิงก็คมนะตอนนั้นคือโดดเด่นมากๆเน็ตเวดตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาครับ ผมคิดว่า เฮ้ย ขออภัยเมื่อกี้มีอีกหนึ่งตัวครับสำหรับ RW ขอย้อนกลับไปหน่อย ขอย้อนกลับไปหน่อยครับ ตัวนี้คือตัวที่ผมใช้ในช่วงเริ่มเกมเลย ผมใช้ในช่วงเริ่มเกมเลยนะครับ มันคือตัวนี้แหละ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ คือตัวนี้ ใช่ปะวะ เฮ้ย ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้ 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 ขออภัย ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเล่นเหมือนกัน แล้วก็ น่าจะใช้มันเล่นในช่วงแรกๆเยอะมากๆนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นการ์ดใบไหนวะ แต่มันน่าจะเป็นการ์ดใบนี้นะ ซานโชครับ ซานโช ตัดปั่นของจริง นี่แหละ ตัวนี้แหละ ซานโช ผมจำไม่ได้ว่าเป็นการ์ด base หรือการ์ดนี้ แต่ผมคิดว่าเป็นการ์ดนี้ อันนี้คือซานโช เอาไปกลับไปดูที่ LMLW ต่อนะครับ ตัวต่อไปก็คือตัวที่ผมเติมเงินเยอะๆ ช่วงแรกเลยนะครับ เติมเงินเยอะๆ ช่วงแรกแล้วได้มาก็คือโรนัลดินโญ่นะตอนนั้นคือมันพริ้ว มันพริ้วจริง มันคม มันคมจริง มันวิ่งกระชากนะครับ แล้วก็ลากเข้าไปตัดไปยิง คือเลี้ยงหลบแบบทุกตัวนะครับ โรนัลดินโญ่ 98 ตัวนี้นะครับ ผมเอาวางไว้อีกฝั่งหนึ่งเลย และอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวสำรองแล้วก็ตัวที่ผลัดเปลี่ยนมาเล่นก็คือลูกพี่ตัวนี้ ซองเฮืองมินตอน TY แรกๆอ่ะนะ H E U H นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เปิดก่อน หาก่อน ตอนช่วงแรกๆเลย ซองเฮืองมิน ใช่ปะวะ ตัวนี้ปะวะ มันมีหลายตัวเกิน เอาตัวนี้ ตัวนี้ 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 นี่ ตัวนี้แหละที่ผมบอกเลยว่า สมัยก่อน Solid Player มันเกิดมาจากไอ้ตัวนี้แหละ ผมไปหาข้อมูล Solid Player ก็เพราะซองเฮงมินนี่แหละ แบบเฮ้ย มึงแข็งจังวะ มึงเกิดอะไรขึ้นทำไมมึงแข็งได้ขนาดนี้ ลากไปเบียดเท่าไหร่ก็ไม่ล้มเนี่ย นี่แหละซองเฮงมินครับ 3 ตัว นี่คือ 3 ตัว ไม่มีตัวอื่นแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ไปดูตำแหน่งต่อไปครับ CM ครับ CM ทุกคนอาจจะงงนะ อาจจะงงสำหรับการเล่นสักนิดนึงครับ เพราะว่าผมเริ่มต้นจากเขา แล้วผมก็ปิดที่เขานี่แหละ ที่ดีที่สุดสำหรับผมในการเล่น <laughs> มันเป็นความฝังใจแล้วก็ความสนุกในช่วงนั้นนะครับ พอป็อกบาครับตอนเริ่มเล่น มันเก่งมากเลยอะณตอนนั้นอะณตอนนั้นคือมันเก่งมากครับ พอป็อกบาครับ ตัวแรกที่เราเริ่มเล่นเลย เริ่มที่จะสะสมเงินซื้อการสร้างทีมช่วงแรกนะครับ แล้วก็โดดมาที่ตัวนี้ ผมคิดว่ากุลิตตัวนี้เก่งที่สุดตั้งแต่มีกุลิตมาแล้วครับ ณช่วงเวลาหนึ่งลุยกุลิตตัว 99 ครับ ผมคิดว่าหลายๆคนที่ทันกุลิตตัวนี้น่าจะพูดเหมือนกันว่าอีก 2 ตัวที่ตามออกมานะตอนนี้ไม่เก่งเท่าตัวนั้นแล้วนะครับ ไม่เก่งเท่าตัวนี้แล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมให้ครับ ผมก็ยังชื่นชอบเขาอยู่นะ ผมก็ยังชื่นชอบเขาอยู่ ก็คือตัวสุดท้ายที่พอป็อกบาออกมาครับ เก่งทั้งใน Manager ทั้งใน Head to Head เลย ไม่รู้ว่าใครชอบไม่ชอบนะ แต่ว่าผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัว นี่คือการจัด tier list ที่ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ อ่ะ นี่คือพอป็อกบา ถามว่ากุลิตก็ชอบไหมชอบแหละ แต่ผมคิดว่าตัวเก่ามันตราตรึงใจมากกว่า มันตราตรึงใจมากกว่านะครับเอาไปดู CB นะครับ CB ก็จะมี โอ้โห CB นี่มีเยอะเหมือนกันนะ CB ต้องยอมรับว่าเยอะ และตัวแรกๆที่ผมคิดว่ามันเก่ง มันเก่ง ผมคิดว่ามันเก่ง แล้วมันก็เก่งมาโดยตลอด แต่ผมประทับใจไอ้ช่วงแรกๆมากกว่า มันดูเก่ง เก่งจริงๆอ่ะ พอหลังๆมามันตัวไหนมันก็เหมือนกันอ่ะนะ ตัวนี้ครับ เปาโลมาดินี่ ขอเลื่อมๆหน่อย เดี๋ยวขอขยับไอ้ตรงนี้ออกขึ้นไปหน่อยนะ เปาโลมาดินี่ตัว 97 97 นะครับ ตัวต่อมา คือตัวนี้ก็เป็นตัวช่วงที่ผมเติมกุลลิต เติมเบคแฮม เติมอะไรเยอะๆเนี่ยมันมาพร้อมกันหมด เซตนั้นน่ะเป็นเซตที่เก่งมาก อันนี้เซต UCL นะ ผมจำได้แล้วผมนั่งกด กี่กดอยู่ครึ่งชั่วโมงใน stream กว่าจะได้มันมา เพราะต้องซื้อทีละใบทีละใบทีละใบอ่ะ ผมจำได้ดีเลยอ่ะ หลายๆคนที่อยู่วันนั้นน่าจะจำได้ใครที่อยู่วันนั้นด้วยเนี่ย ด้วยกันฝากกดมาหน่อยนะว่าแบบเฮ้ยวันนั้นอยู่ด้วยกันนะ ที่กด มาดิดี้ตัวเนี้ยใน stream ทีละใบทีละใบนะครับ อีกตัวหนึ่งครับที่มันยังตาตึงใจผมอยู่ตอนนี้ณตอนนั้นมันเก่งมากอะ่ะ แล้วมันก็เก่งจริงๆ ผมงงว่าทำไมตัวต่อๆมาของมันไม่เก่งอะ่ะ นะครับ มันคือคูลีบารี่อ่ะ คูลีบารี่ตัวเนี้ย ตัว 98 เนี่ย ตัวเนี้ย ทำไมตัวหลังๆมันไม่เก่งอ่ะ ผมงง มันดูจะเออๆไปอะหลังๆอ่ะ เนี่ยคูลีบารี่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ผมก็คิดว่ามันเป็นตัวที่เก่งที่สุดในสายตาผมแล้วนะครับ แล้วผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นด้วย ถ้าผมพูดตัวพวกนี้ทุกคนน่าจะเห็นด้วยแบบ 100% เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าถ้ามันไม่จำเป็นอ่ะผมจะไม่เอามันติดเว้ย tier list อ่ะ เพราะมันเป็นตัวลิเวอร์พูลเว้ย นะครับ เพราะมันเป็นตัวลิเวอร์พูลมันคือตัวเนี้ย ตัว TOTS รุ่นแรก ในเกม FIFA Mobile เนี่ยรุ่นเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ยเก่งชิบหายเลย เก่งมากนะ ผมใช้อยู่นานเหมือนกันนะ Virgil van Dijk นี่คือ CB ที่ผมชื่นชอบ 3 ตัวตลอดกาลนะ ใช้คำว่าตลอดกาลนะครับ พอยุคนี้เนี่ยเล่นตัวไหนมันก็เปลี่ยนแปลงกันได้หมดนะก็เปลี่ยนแปลงกันได้หมดนะครับ ไปดูที่ RB กันดีกว่าครับ RB เอ้ยมันยังเหลือ CDM อีกนี่หว่าเดี๋ยวเอา CDM ตรงนี้ก็ได้ มันเหลือ CDM RB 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 อยู่ไหนเอ่ย แล้วก็ Go ด้วยลืม CDM แล้วก็ Go จัดพอไหมเนี่ยกู RB ครับ ช่วงแรกๆ เปิดบอลเนี่ย ลากไปเปิดริมเส้น overlap เนี่ย ต้องตัวนี้เท่านั้น ฟิลิปลาม ท่านผู้ชม ฟิลิปลามไอคอนตัวแรก โคตรจี๊ด โคตรชอบ เนี่ย ฟิลิปลามไอคอนยุคแรกเนี่ย ตัวเนี้ยของจริงเลย ของจริงไม่ติงนางเลย เปิดบอลโคตรแม่นนะตอนนั้นแล้วเร็ว แล้วก็ยังไม่เอ๋อเท่าทุกวันนี้ ตอนนั้นยังเล่นได้อยู่ตัวเล็กๆอ่ะ มันยังไม่ได้โดนเปิดมงกระหน่ำขนาดนี้นะครับ แล้วก็ RB ตัวต่อไป นะครับ ที่ผมชอบก็คือผมชอบอยู่แค่ 2 ตัว นะ ที่มันดูเป็นผู้เป็นคน จริงๆซัมบอตต้าก็ชอบแต่ผมชอบตัวนี้มากกว่า นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ ตัวอื่นก็เก่งนะ แต่ผมชอบนะ นี่คือเอาที่ผมชอบนะท่านผู้ชม คลายวอลเกอร์ตัว UCL 114 ล่าสุดครับ ผมว่ามันเก่งมาก ผมว่ามันเก่งมาก คือตัวนี้ นี่คือ RB 2 ตัวนะ ที่ผมชอบนะครับ ไปดู LB LB เนี่ยจะเยอะหน่อย ที่ผมชอบจะเยอะหน่อย เริ่มต้นที่ ตัว เจ้าคันเซโลครับ เจ้าคันเซโลตัว TOTY ป่ะ เจ้า TOTY ที่เป็นตัวทอง เดี๋ยวนะ มันเขียนยังไงว่าเจ้าคันเซโลเนี่ย JOAO เหรอ เป็นตัวทอง อยู่ไหนวะ เจอแล้ว ผมเก็บ point อยู่นานกว่าจะได้มันมา แล้วก็ใช้อยู่แป๊บเดียว แต่ว่าก็ตราตรึงใจอยู่ เจ้าคาเซโลตัวนี้ นะครับ เจ้าคาเซโลทับหน้าซันโชเฉย เอาซันโชเอ้ยขึ้นมานี่หน่อยเว้ย ซันโชบอกเอ้ยพี่ทับหน้าผม เจ้าคาเซโล อีกตัวหนึ่ง <laughs> ทุกคนน่าจะงงแน่เลยและอาจจะไม่เคยใช้อะคริสเตียนกุนเทอร์เคยใช้ไหมครับ <laughs> ผมชอบว่ะ ตัวนี้กุนเทอร์ตัว จำชื่อกิจกรรมยังไม่ได้เลยอะผมอะ กุนเทอร์ตัวนี้ครับ เป็นตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นานมากเลย กุนเทอร์ครับ ตัวต่อมา ก็คือ ซัมบอตต้า ซัมบอตต้าตัว นี่แหละเพราะซัมบอตต้ามาในเจ้าคาเซโลเลยไปครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ซัมบอตต้าซัมบอตต้า เก่งมากตอนนั้น คือ เล่นได้ทั้งแบบแบ็กซ้ายแบ็กขวาเอาไปเล่นน่ะ แล้วก็เป็นตัวสารพัดประโยชน์เลย แล้วเป็นตัวแรกๆที่วิงแบ็ก skill ได้อะนะตอนนั้นนะตอนนั้นน่ะมัน skill ได้ เลนชงเลนเชงหลบ ได้ โอ้โห โคตรเข้ามือ แล้วตัวสุดท้ายครับก็คือวิงแบ็กที่คิดว่าเล่นแล้ว มันใช้ประโยชน์ได้เยอะนะตอนที่ผมเล่นอะแคปเดอวียาครับ เป็นตัวที่เล่นเกมรับได้ดีมากตัวฮีโร่111นะครับ แคปเดอวียา ตัวนี้ นี่คือ LB ไอเม่ออกไปก่อนปิดนะฮะ มาดูที่ CDM กัน มันอาจจะเยอะหน่อยนะ ตัวผู้เล่นCDM นะก็เป็นตัวแปลกๆเองเหมือนกัน CDM นะครับ ตัวแรกที่ผมจะต้องเลือกมาเลย ไม่เลือกไม่ได้ก็คือ และหลังจากนั้นมันหายไปเลยนะครับ หลังจากนั้นมันหายไปจากชีวิต FIFA Mobile ไม่มีตัวไหนเก่งอีกเลย ผมงงมากว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ของตัวเขาเองมันเจ็บยาวด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงที่ FIFA Mobile เล่นเนี่ยฟอร์มเขาก็หายไป เนื่องจากเจ็บยาว นี่ครับ เอ็นโกโล เอ็นโกโล กองเต้ตัวเนี้ย โอ้โห วิ่งไล่แบบสุดๆอะนะตอนนั้นอะกองเต้นะครับ กองเต้ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือโลธามัตเทอุสครับ นี่ครับ โลธาตัวนี้ผมคิดว่าตัวนี้เก่ง คล้ายๆกองเต้ในร่างที่ขึ้นไปยิงได้แล้วก็จ่ายบอลดี เปลี่ยนจากกองเต้มาเล่นก็มาเล่นตัวนี้แหละโลธามัตเทอุสนะครับ แต่อย่าลืมครับว่าตอนนั้นน่ะมันยังไม่ได้โดนลูกโหม่งเยอะช่วงแรกๆ มันก็เลยแบบยังเล่นได้อะตัวมันยังเล็กๆยังเล่นได้นะครับ ตัวต่อมาครับ เป็นเอสเซียง เอสเซียงตัวอันหนึ่งนะ เอสเซียงตัวสีฟ้า เอสเซียงตัวสีฟ้า เป็นตัว UCL ป่ะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น UCL หรือเปล่านะครับ แต่ตัวนี้เก่ง มันคือกิจกรรมอะไรวะ บางทีเราผ่านมาหลายกิจกรรมจนเราลืมไปแล้วว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ นี่เอเซียง เอเซียงตัวนี้เก่ง สำหรับผมนะ ใครจะคิดยังไงก็ไม่รู้ แล้วตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ ตัวที่มันควรจะมานะครับ ตัวที่มันควรจะมาเป็นตำแหน่งนี้แต่มาแค่ครั้งเดียวเนี่ย ผมงงว่ะ ทำไมวะ มันควรจะมาเป็น CDM อะนะ แต่มันมาแค่ครั้งเดียวนอกนั้นมันมาเป็น CM หมดเลย ผมว่าหลายๆคนก็คงขัดใจพอสมควรนะก็คือ แพทริก เวล่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว CDM ที่เก่งที่สุดในเกมละ แล้วผมตาตึงใจตัวนี้ที่สุด นะ มันควรจะเป็นแบบนั้นแหละ นี่คือ CDM ตำแหน่งต่อไปนะครับตำแหน่งที่ ทุกคนน่าจะถามถึงกันเยอะที่สุดก็คือผู้รักษาประตู นะผู้รักษาประตู พูดกันตรงๆมีอยู่แค่2ตัวที่ผมชื่นชอบนะครับที่ผมชื่นชอบGK คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะ ได้ เขาเรียกว่าอะไร ได้รำลึกความหลังไปด้วยกันแล้วก็ปิดฉาก ในส่วนของ FIFA Mobile ไปด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมดักอยู่นานนะครับแล้วก็ใช้มันอยู่นานมากๆนะครับเอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์ท่านผู้ชม เอ็ดวินฟันเดอร์ซา ตัวนี้ นะครับ เหนียวมากใช้กับเขาเยอะมากและก็อีกตัวหนึ่งคือปีเตอร์เช็คส์ครับผม ปีเตอร์เช็คส์ อยู่ไหนวะเขียนยังไงวะปีเตอร์เช็คอะ หาไม่เจอ แต่ว่าเป็นปีเตอร์เช็คตัวนี้นะ ปีเตอร์เช็คตัวบอลโลกนะครับ เก่งสุดแล้ว ตั้งแต่เล่นมา ปีเตอร์เช็คเก่งสุดแล้ว นี่ ตำแหน่งอื่นๆอย่างพวก CF RW RW ผมคงไม่จัดนะครับเพราะก็ไม่ได้มีตัวอะไรที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษอันนี้คือจัดจากความชื่นชอบเท่านั้น และนี่คือ ทั้งหมดทั้งมวลของ ตลอดกาล FIFA Mobile นะครับก็ลากันไปด้วยทางด้านของ Tier List ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดตั้งแต่เล่น FIFA Mobile มา ท่านใดที่ชื่นชอบตัวเดียวกันลองพิมพ์มาคุยกันได้พิมพ์มาร่วม พูดคุยความหลังกันว่าเอ้ยเนี่ยที่ผมชอบตัวนี้ก็เพราะแบบนี้แหละครับ ที่ผมชอบ ผม หรือว่าดูผมเริ่มดูผมจากตัวเซตไหนรีวิวตัวไหนก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันต่อไปเจอกันใหม่ในภาคหน้าแน่นอนนะครับส่วนตอนนี้ผมก็ยังจะมา stream กันอยู่เรื่อยๆแต่อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าติดงานเยอะนะครับคลิปจะลงให้ทุกวันวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ